ค่ะ วันนี้พามาดู การไถนานะคะ ช่วงไถนาค่ะ อันนี้ก็เป็น ท้องนา เขาจะใช้รถไถอะค่ะ ไถปกติจะ ปกติจะเห็นไถไปไถมา ไถไปไถมา แต่นี้เขาเขาไถวน เมื่อกี้ถามที่ที่แถวละแวกนี้เขาบอกว่าแล้วแต่ความถนัดของชาวบ้าน ดูเวลาไถเสร็จสิคะ จะเป็นอย่างเงี้ย อ่าเนี่ยเห็นไหมคะ เขาวนอย่างเงี้ย ดูดูที่ความถนัดของเขาอะค่ะ ก็พื้นที่ก็เยอะเหมือนกันนะคะ นกก็มากินปลาละ วันนี้บรรยากาศมืดนิดนึงนะคะ ลุงเขาก็ไถ น่าจะใช้เวลาถึงน่าจะเย็นนะคะ เพราะว่าต้องค่อยๆไถ เดี๋ยวนี้จะใช้เครื่องเครื่องยนต์ไถแล้วไม่ค่อยเห็นมีเอ่อวัวหรือว่าควายแล้วอะค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ให้ดูวิถีชีวิตชาวบ้าน นะคะ เผื่อใครอยากจะเห็น ธรรมชาติ อันนี้ธรรมชาติล้วนๆเลย ทุ่งนาค่ะ เป็นข้อมูล เล็กๆน้อยๆนะคะ ลุงก็ใส่ไป